สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมารับใบหน้าฟรีแบบนี้กันเลยค่ะ เขามีชื่อว่า Red Lip Tate McRae นะคะทุกคน ซึ่ง map นะคะที่เราใช้ในการรับของฟรีอันนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องเข้ามาเล่นที่ map นี้เลยค่ะทุกคน เขามีชื่อว่า Tate McRae Concert Experience นั่นเองค่ะ วิธีการรับนะทุกคนไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการรับนะทุกคนพอทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map แล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคนจะเป็นของฟรีนะคะ ซึ่งเป็นหูฟังโซนี่นั่นเองค่ะทุกคนให้ทุกคนนะคะกดคลิกนะคะที่ปุ่มสีขาวนะคะแล้วเราเนี่ยจะได้รับแบชมาค่ะทุกคนพร้อมกับหูฟังฟรีด้วยนะคะทุกคนจะเป็นของฟรีชิ้นแรกเลยนะที่เราเนี่ยจะได้รับจาก map นี้นะคะทุกคนต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูหน้านะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นบูธเมมโมรีนะคะทุกคนจะมีทั้งหมด4ด้านนะวิธีการรับหน้าฟรีนะคะทุกคนคือเราเนี่ยเพียงแค่มายืนใกล้ๆนะคะ แล้วก็มากดตัว E นะคะทุกคนด้านที่1นะคะ ด้านที่2ค่ะ แล้วก็ด้านที่3นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นด้านที่4ค่ะ กดให้ครบทุกด้านค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรากดครบนะคะ เราเนี่ยจะได้รับแบชมาค่ะทุกคนที่ด้านขวาล่างแบบนี้นะคะ พร้อมกับหน้าฟรีด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับหน้าฟรีค่ะทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ รีบมาทำกันค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ย quest พวกนี้นะคะ ทุกคนในการรับของฟรีเนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะคะแล้วเราเนี่ยก็ยังคงสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้อยู่ค่ะ ยังไงนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆมาบอกอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์ทุกคนฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย